โอเคครับพี่โฟพูดถึงการติดทีมชาติครั้งนี้หน่อยฮะหลังจากได้ที่ซ้อมแล้วก็ได้ลงตัวสำรองด้วยเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ติดทีมชาติ แล้วก็มีโอกาสได้ลง ผมก็ยังทำผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ครับผมเกมต่อไปฮะคิดว่ายังไงบ้างเจอกับจีนครับ
ก็เจอกับจีนผม ก็อยากเก็บชัยชนะกับจีนให้ได้ครับ
ครับผม บรรยากาศภายในทีมกับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ ก็เริ่มสนิทกันแล้วครับ เริ่มเข้าหา กันมากขึ้นครับ
ครับผมจากเกมแรกๆฮะจากเกมแรกที่เจอกับกาตาร์มองว่าเราจะต้องปรับปรุงตรงไหนครับ
ก็อย่างแรกเลยก็ต้อง การเคลื่อนที่แล้วก็การยืนตำแหน่งครับ แล้วผมยังยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ครับสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนบอล ที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้วก็ที่นี่นะครับ ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจพวกเราหน่อยครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ